สวัสดีครับต้อนรับ
งานวันนี้งานของบ้าน
ครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัย live ภาคพิเศษตอนนี้ครับผมชวนคุณวิกรม กรมดิษฐ์มาเพื่อจะพูดคุยถึงความ เสียใจอันสุดซึ้งของพวกเราที่รู้จักดร.สุรินทร์พิศสุวรรณอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ อดีตเลขาธิการอาเซียน และก็เคยเป็นประธานของบริษัทในเครือของคุณวิกรมอมตะด้วยนะครับสวัสดีครับคุณวิกรมครับ
สวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับแล้วสวัสดี
ครับ ครับ ครับ
ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
ครับตกใจแค่ไหนเมื่อวานรู้ข่าวตอนบ่ายๆว่าดร.สุรินทร์เพื่อนเราอยู่ดีๆก็จากไปโดยไม่มีการร่ำลาโดยไม่มีอะไรที่เป็นสัญญาณมาก่อนเลย
มันเป็นเรื่องที่ คิดไม่ถึงคิดไม่ออก
ครับ
แล้วมันเป็นเรื่องที่ณตอนนั้นมันบอกไม่ถูกจริงๆนะ
ครับ
ว่าพอได้ยิน โทรศัพท์ที่บอกกับทางเลขาต่อสายออกมาเนี่ยนะครับ
ครับ
บอกว่าดร.สุรินทร์เสียแล้ว
อืม
ผมก็ถามว่าดร.สุรินทร์ไหน
อืม
เพราะว่าผมจำได้ว่ามีดร.สุรินทร์คนเดียว
อืม
ซึ่งเป็นประธานกรรมการของที่อมตะคอร์ปอเรชั่น
ใช่
เขาก็บอกว่าเป็นประธานของเรานั่นแหละ
โอ้โห
ฉะนั้นตรงนั้นเป็นเรื่องที่วันนั้น เมื่อวานเนี่ยตอนเวลานั้นเนี่ย
ครับ ครับ
มันงง
ครับ
มันมึน แล้วมันคิดไม่ออก
ใช่
ความรู้สึกมันบอกไม่ถูกนะครับว่า
อืม อืม
มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเรางง
อืม
ในความสูญเสีย
แล้วไม่เชื่อ
ในสิ่งที่เราคิดไม่ถึง
แล้วก็ไม่เชื่อด้วย
คิด
ใจเราบอกว่าไม่เชื่อไม่น่าจะจริง
ก็ไม่มันไม่เชื่อ
เพราะว่าคุณวิกรมได้เพิ่งได้เจอดร.สุรินทร์เมื่อไหร่ล่าครั้งล่าสุด
ไม่ คือเราคุยกันแทบจะทุกวัน
อืม
โดยเฉพาะทางไลน์เนี่ย
ครับ
เราเนื่องจากว่าผมนั้นไปชวนดร.สุรินทร์ ไปเรื่องเกี่ยวกับผู้ว่ากรุงเทพมหานครไง
อืม
ฉะนั้นตอนหลังเนี่ยนอกจากงานที่ทาง ของกลุ่มอมตะแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ยังต้องคุยกันเรื่อง ที่จะมีเรื่องของเลือกตั้งใหม่ ฉะนั้นก็เลยคุยกันค่อนข้างจะเรียกว่าเยอะ
อืมอืม
เรียกว่าคุยกันค่อนข้างจะถี่ทีเดียวแต่สุดท้าย
ครับ
มาเจอแบบนี้เข้า
อืม
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ใครๆก็
อืม
มันปรับตัวไม่ทัน
ไม่ทันแน่ครับ
ไม่เชื่อหูตัวเองไม่เชื่อหูตัวเองเพราะว่า
ครับอืม
สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราสัมผัสอยู่
ครับ
มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
อืม
นะฮะ
อืมครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่รู้จักนี่ก็ไม่เคยมีอาการไม่สบายหรือว่าป่วยไข้อะไรแต่อย่างไรใช่ไหมครับ
ก็ มีอยู่สองอย่างผมได้คุยกับดร.สุรินทร์ว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ดูโทรมๆนะ
อ่า
รู้สึกว่าไม่ fresh up
อืม
เหมือนทุกที
ครับ
ฉะนั้นก็เลยบอกว่ายังไงดร.ต้องพักมากนิดนึง
ครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าใช่ใช่เนี่ยเขาเดินทางเยอะซึ่งดร.สุรินทร์เป็นคนที่
อืม ใช่
แบบมีการเดินทางผิดปกติกับคนอื่น
ถูกต้อง
ผมเคยบอกว่าดร.สุรินทร์นี่อาจจะยัง ผมว่าสจวตยังสู้ด็อกเตอร์ไม่ได้นะ เรื่องการเดินทางเนี่ยด็อกเตอร์
สจวตเขายังมีเวรใช่ไหมสจวตเขายังมีเวรว่าบิน2
ใช่
วันพัก3 วันของคุณสุรินทร์นี่ไม่มีเวรคือบินตลอดวันหนึ่งผมเจอแกแกก็บอกเพิ่งกลับจากนิวยอร์กพรุ่งนี้เช้าต่อต้องบินไปซิดนีย์มะรืนนี้จะต้องไปเวียนนาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ ใช่ ใช่
มันเหลือมนุษย์เลยครับ
คือ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ปกติเขาคงไม่ทำเยอะขนาดนั้น
อืม
ผมคิดว่าดร.สุรินทร์เนี่ยหลังจากที่ หยุดการทำงาน กับอาเซียนไปแล้วเนี่ยก็คิดว่า
ครับ
จะมีเวลามาทำงานกับทางอมตะไง
อืมครับ
ก็เลยชวนท่านมาร่วมวงไพบูลย์ทำเป็นประธานของที่อมตะในเมืองไทยแล้วก็เวียดนาม
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าเอ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เห็นว่าอยู่นิวยอร์ก
อ่าฮะ
อีกวันหนึ่งก็ไปอยู่อีกเมืองหนึ่งจากไลน์มา
ครับ ครับ
ผมไม่แน่ว่าเขาทำไมทางดร.สุรินทร์ผมว่าน่าจะเป็นคนไทยที่บินมากที่สุดในประเทศไทยนะ
ถูกต้องแล้วแกก็ยอมรับกับผมว่าแกอยู่บนอากาศมากกว่าอยู่บนภาคพื้นดินอ่ะ ใช่
<laughs> ฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้นาฬิกาชีวิตหรือ body clock เนี่ย
อืม
confuse
ครับ
นะเกิดสับสนขึ้นมาว่าเอ๊ะเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันจะถูกด้วยเรื่องของ สิ่งที่ เรียกว่าเป็น เวลาใช่ไหมความคุ้นเคยของเวลาฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่
อืม
ไม่ปกติสำหรับดร.สุรินทร์
ครับก็คงจะเป็นสาเหตุสำคัญนะครับเพราะว่าญาติพี่น้องเขาเนี่ยก็บอกว่าคืนหนึ่งนอนประมาณ2-3
นะครับ
ชั่วโมงเท่านั้นเอง บอยๆบ่อยๆเลยครับ
นั่น่เป็นประเด็นนั่นเป็นปัญหา คือการนอนกลางคืนน้อยเป็นปัญหาส่วนหนึ่งแต่ผมว่าส่วนหนึ่งที่ผิดปกติก็คือเวลา
อืม อืม อืม
ของร่างกายเนี่ย
ครับ
สมมุติเราอยู่ในประเทศไทยก็เป็นเวลาในเอเชียพอเราบินไปอเมริกานี่กลับตาลปัตรกันเลย12ชั่วโมง
อืม อืม
เห็นไหมฮะผมว่าตรงนั้นร่างกายคงปรับไม่ทันและอีกอย่างหนึ่งดร.สุรินทร์แกเป็นคนที่ active
ใช่
นะฮะไอความรู้สึกว่าเพลียเหนื่อยเนี่ยอาจจะไม่เป็นอุปสรรค
ใช่ ครับ
เพราะว่าเป็นคนที่ active
อืม
ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นคนทำงานจนเคยตัวแล้วก็กลายเป็น
อืม
overwork นะฮะ overwork
ครับ ดูไม่ออกหรอกเพราะว่าถ้าพบแกในงานต่างๆแกก็จะดูสดใส เวลาขึ้นเวทีนี่ก็จะปราศัยอย่างคล่องแคล่วเหมือนกับทุกครั้ง
อืม
สมองยังทำงานสุดยอด
ฮะ
ภาษาที่ใช้จังหวะจะโคนประเด็นที่นำเสนอนั่นชัดเจน
ครับ
และทำให้ทุกคนเนี่ยมีความประทับใจตลอด แม้กระทั่งก่อนเสียเนี่ยนะ
ใช่
ก่อนเสียวันเดียวเนี่ยนะก็ยังขึ้นเวทีนะครับ
ฮะ
ไปปราศัย 50 ปีของอาเซียน
โอ
ที่กรุงเท้พนี่แหละครับ
ครับ
และก็ตอนบ่ายบ่ายเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ก็ทานประชุมกับ
ครับ
ลูกพรรคไม่ใช่ลูกพรรคลูกน้อง แล้วก็กินข้าวเที่ยงกับภรรยา
ครับ
ระหว่างกินข้าวเที่ยงกับภรรยานั่นแหละบอกว่าเจ็บหน้าอก
เออ
ก็เลยไปนอนขอไปพัก
ฮะ
ไปพักก็บอกว่าเจ็บหน้าอกไม่ไหว
ครับ
ภรรยาก็เลยรู้สึกว่าไม่ดีละ ก็เลยเรียกหมอมา
อ่า ฮะ
จากโรงพยาบาลรามคำแหงมั้งที่อยู่ใกล้บ้านที่สุด
ฮะ ครับใช่
มาปั๊มหัวใจ ไม่ทันครับ
ฮะ
ไม่ทันครับคุณวิกรม
ครับ ฮะ
ปั๊มหัวใจไม่ทัน อืม
อันนี้มันเป็น
อืม
ส่วนหนึ่งที่สะท้อนนะคุณสุทธิชัยนะ
อืม
สำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
ว่าต้องรู้จักตัวเอง
อืม
รู้จักในความเป็นจริงว่าสุขภาพของเราจริงๆนั้น
ครับ
รับได้ขนาดไหน
อืม
บางครั้งจิตใจของเรานั้นมันเหนือและมันชนะ
อืม
นะครับ
ร่างกายชนะร่างกาย
ความสามารถของร่างกาย
อืม อืมอืม
ฉะนั้นดร.สุรินทร์ก็เป็นเคสหนึ่งนะ
ครับ
ที่คนอย่างกับคนอายุ60กว่า
ครับ
หรือยิ่งมากขึ้นไป70นั้น
ครับ
ไม่ควรที่จะทำเกินกำลังตัวเอง
ใช่ คุณวิกรมรู้จักกับดรสุรินทร์นานเท่าไหร่และก่อนที่จะเชิญกันมาเป็นประธานของอมตะหลังจากที่หมดภาระ
นะฮะ
เป็นเลขาอาเซียน
คือผมเจอดร.สุรินทร์ครั้งแรกเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว
ครับ
แต่ก็รู้จักกันในลักษณะของในสังคม
อืม
มีการพูดคุยมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับ
แล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าดร.สุรินทร์เนี่ยเป็นคนที่มีการคุยในลักษณะที่มัน logic
ครับ
นะฮะสมเหตุสมผล
อืม
อันที่สองก็เห็นว่าเป็นคนที่ lively
ครับ
นะเป็นคนที่รู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
มองอะไรนะเป็นบวก
ครับ
แล้วคิดอะไรก็มีแต่สิ่งที่สร้างสรรค์ก็ชอบแล้วก็คุยกันเจอที่ไหนทุกครั้งก็คุยกันเพราะว่าดร.สุรินทร์เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีนะ
อืม ครับ
คือเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธนะฮะคนแปลกหน้าแต่ตอนหลังมาก็มีความรู้สึกถึงความสามารถ
อืม ใช่ ใช่ อืม
นะฮะของท่านดร.สุรินทร์นี่ผมก็เลยชวนดร.สุรินทร์ว่านี่ถ้าเกษียณแล้วเนี่ย
ครับ
จากอาเซียนเนี่ย
อืม
มาช่วยกับผมในการพัฒนานิคมในภูมิภาคซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนได้ไหม
ใช่
ดร.สุรินทร์ก็ดีนะเขาบอกเอาสิเอาสิเพราะเขารู้ว่างานที่เราทำนั้นมีประโยชน์
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วสิ่งที่ดีคือดร.สุรินทร์ไม่ได้เรียกร้อง
อืม
ผลประโยชน์อะไรจากที่ผมเสนองานเขาเลย
ครับ อืม
แสดงถึงความมี น้ำใจในการที่อยากจะทำงานที่คิดว่า เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์
ครับ
ต่อคนทั่วๆไปฉะนั้นตรงนั้นก็เลยเป็นที่มาของการที่ชวนดร.สุรินทร์มาคราวนี้
อืม อืม
ตอนที่มาทำงานด้วยกันแล้วคุณสุทธิชัย
ครับ
ผมสังเกตอะไรกับดร.สุรินทร์ได้สัก 5-6 อย่าง
อ่าครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยผมว่าดร.สุรินทร์เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้เร็วมาก
อืม
อันนี้คือถ้าเกิดพูดถึงธุรกิจแล้วก็เศรษฐกิจทางด้านที่ผมกำลังทำอยู่นี้เนี่ยก็ถือว่าเริ่มจากศูนย์
ครับ อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์ก็คือว่า ดร.สุรินทร์เรียนรู้ได้เร็วมาก
ครับ
เพราะว่ามี sense ในการเรียนรู้
อืม
นะฮะอันนั้นข้อที่หนึ่ง
ครับ ครับ
อันที่สองผมเห็นว่าถึงแม้จะไม่ได้เคยเป็นนักธุรกิจ เป็นผู้บริหารเนี่ย
ครับ
แต่หลังจากที่มาเข้าในวิธีการบริหารนิคมแล้วก็กลายเป็นผู้ที่มีความสามารถในการบริหารได้อีกไม่นานในการประชุม
อืม ครับจับประเด็นได้
โดยเฉพาะการประชุมผู้ถือหุ้น
ครับอืม
ประชุมผู้ถือหุ้น
ครับ
ของบริษัทเนี่ยเขาบริหารสถานการณ์ได้ดีมาก
ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งคือการควบคุมอารมณ์
อ่าใช่
คือคนที่แบบว่า ไม่อารมณ์เสีย
อืม
ไม่มูดดี้ไม่รำคาญไม่อึดอัด
ครับ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นจุดเด่นของดร.สุรินทร์ว่าผมไม่เคยเห็นนะ
ครับ
ดร.สุรินทร์จะบ่นหรืออึดอัดหรืออารมณ์เสีย
อืม
อันที่ต่อมาคือเรื่องของไม่นินทาว่าร้ายใคร
ครับอืม
ผมไม่เคยเห็นแกนินทาว่าร้ายใครอะไรเลย
อืม เออครับ
นะแล้วอันสุดท้ายก็คือว่าจะมองโลกในแง่ดีงามอยากจะทำอยากจะ
อืม
สร้างอยากจะช่วยเหลือ
ครับ ครับ
อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ฉะนั้นนั่นก็เป็นสิ่งที่ ผมทำงานกับดร.สุรินทร์มานะฮะประมาณเกือบ3
อืม
ปีเต็มๆเนี่ย
ครับ
ได้เห็นจุดเด่นของดร.สุรินทร์ซึ่งคนปกติแล้วจะไม่ค่อยมีข้อสำคัญที่สุดคือคนที่เคยเป็นใหญ่เป็นโตล่ะ
อืม อืม ใช่
เวลา มาถึงตอนปัจจุบันนี้เนี่ยจะไปที่ไหนเนี่ยจะต้องมีคนมาห้อมล้อมมีคนมาต้อนรับอะไรต่ออะไร
อืม ล้อมหน้าล้อมหลัง อ่าฮะใช่ใช่ ไม่มี
ซึ่งผมไม่เคยเห็นดร.สุรินทร์มีเงื่อนไขตรงนี้เลยนะคุณสุทธิชัย
ไม่มีครับแกก็ไปไหนมาไหนคนเดียวอย่างมากก็มีผู้ช่วยคนหนึ่ง
นะ
แต่จะไม่มีลักษณะของการเป็นอดีตรัฐมนตรีที่ต้องมีคนล้อมหน้าล้อมหลังไปไหนต้องมีคนแห่กันเป็นฝูงไม่มี
ฮะ ไม่ มี
อืม
และไม่มีแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งผมว่าแกไม่ลืมรากเหง้า
อืม
คือดร.สุรินทร์คุยกับผมหลายครั้งถึงอดีต ตอนเด็กๆแล้วก็มีความคล้ายกันว่าเราเนี่ยเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน
อืม ใช่
ฉะนั้นในจุดนั้นเนี่ยผมเห็นเลยว่าเขาไม่ลืมอดีตแล้วก็ไม่ลืมตัว
อืม อืม
ว่าจะต้องมีผมเห็นตอนนี้มีคนหลายๆคนนะ
ครับ อืม
ที่เคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วเนี่ยโอ้โห
อืม
จะต้องมีตรงนั้นตรงนี้
ฟอร์มมีฟอร์ม
ที่จะต้องนะ
<laughs> มีฟอร์มเยอะ
มีฟอร์ม ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ถือว่าดร.สุรินทร์ไม่มีเลยฉะนั้นจุดต่างๆที่ผมได้เอ่ย
ครับ ครับ อืม
ขึ้นมาทั้งหมดกับคุณสุทธิชัยนั้นก็เป็นประสบการณ์
ครับ ครับ
ที่ผมมีกับดร.สุรินทร์นะฮะ
จากเด็กโรงเรียนปอเนาะต่างจังหวัดที่นครศรีธรรมราชจากครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนเนี่ยพี่น้องตั้ง 10คนเนี่ยแล้วกลายมาเป็นด็อกเตอร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
ครับ อือฮึ ครับ
และก็ไปกลายเป็นบุคคลสาธารณะของอาเซียน
<laughs>
และก็ความจริงเกือบจะได้เป็นเลขาธิการสหประชาชาติถ้าสมมุติว่า
ครับ
เรา
ครับ
จะระบบภายในประเทศให้ดีเนี่ยคุณสุรินทร์ก็อาจจะได้ไปเป็นเลขาธิการสหประชาชาติแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ฉะนั้นฝีไม้ลายมือของเด็กปอเนาะคนหนึ่งเนี่ยไปถึงระดับโลกนะเออ
อันนั้น ครับ ครับ
อืม
ครับ
อืม
ตรงนั้นก็น่าจะพูดได้นะครับว่าเป็นเพราะด้วยความอุตสาหะพยายาม
ครับอืม
วันหนึ่งดร.สุรินทร์เคยคุยกับผมผมถามว่าดร.ถามจริงๆเถอะ
อืม อืม
ความฝันเนี่ย
อืม
ขั้นสูงสุดของชีวิตคืออะไร
อืม
ดร.สุรินทร์แกบอกว่าอยากจะไปยูเนสโก
เออยูเนสโก
อยากจะไปยูเนสโก
อืม
ผมถามว่าเอ๊ะเพราะอะไรถึงอยากจะไปยูเนสโกเขาบอกเขาอยากจะทำในสิ่งที่
อืม
คิดว่ามันเป็นประโยชน์
ครับ
แล้วผมถามว่าเอาแล้วก็ถ้าเกิดว่าอันต่อมาล่ะ
ครับ
ที่คิดว่าอยากจะไปและอยากจะเป็นนี่อันต่อมาเป็นอะไรอยากจะไปกระทรวงศึกษา
อืม เอออืม
ผมถามเอาทำไมไปกระทรวงศึกษาเขาบอกว่า
อืม
อยากให้คนมีความรู้
อืม
เพราะว่าตัวเองนั้นตอนเป็นเด็กนั้นน่ะถ้าไม่มีความรู้ก็ไม่มีทางที่จะก้าวมาสู่ปัจจุบันนี้
ใช่
ฉะนั้นดร.สุรินทร์มองว่าความรู้คือความสามารถ
อืม
ถ้าไม่มีความสามารถก็ไม่มีทางที่จะก้าวมาสู่ตรงนี้ได้
ใช่ใช่อืมครับ
นะฮะ ฉะนั้นตรงนั้นก็เป็นความฝันของดร.
อืม
สุรินทร์แต่ตอนหลังมาเนี่ยผมก็บอกกับทางดร.สุรินทร์ว่า
ครับ
ที่จริงนะวันนี้มันมีงานอยู่ชิ้นหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าทางดร.สุรินทร์คิดว่าน่าจะทำได้เนี่ย
อืม อืม
เราจะนำไปสู่การแก้ไขในประเทศไทย
ครับ
ก็คือกรุงเทพ
กทมกรุงเทพนี่แหละอืม
เพราะว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงที่กรุงเทพให้กรุงเทพเป็นโมเดลขึ้นมาได้เนี่ยประเทศไทยก็จะเปลี่ยนแปลง
ครับ อืม อืม
ฉะนั้นตรงนั้นนั่นเองที่นำไปสู่การ ที่มีความคิด
ครับ
ที่ดร.สุรินทร์สนใจกรุงเทพนะครับ
เนี่ย ครับ
นั่นก็เป็น
ตอนก่อนเสียนี่ก็ได้พูดคุยกับคุณวิกรมแล้วก็หลายๆท่านใช่ไหมครับว่าเตรียมตัว ที่จะสมัครเป็นผู้ว่ากทม
ครับ
อืม
ก็ตอนนั้นมีผู้ใหญ่หลายท่าน
ครับ
นะครับที่ผมนั้นก็ถามความเห็น ถึงคนที่เหมาะสม
ครับ
แล้วก็เราได้พูดคุยกันถึงดร.สุรินทร์
ครับ
หลายๆคนก็มองว่าดร.สุรินทร์นั้นมีความสามารถในเรื่องต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการสื่อสาร
อืม
แล้วก็มวลชน
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันนั้นต้องมีคนที่ เป็นคนทำงาน
ครับ
เป็นคนที่จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลง
อืม
ซึ่งตรงนั้นนะครับก็ดร.สุรินทร์ก็บอกว่าท่านเนี่ยจะไปหา
อืม
นะฮะ ประเทศหรือเมืองดีๆ
ครับ
ที่เขามีประสบการณ์แล้วเนี่ยมาเป็น
อืม
Sister City กัน
ครับอืมอืม
นะฮะตรงเนี้ยก็ถือว่าจะเป็นการที่จะนำคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยมาช่วยกันคิดมาช่วยกันวางแผน
ครับ
แล้วก็พัฒนาเมืองหลวงของเรา
อืม
นะครับ ขั้นถึงที่ว่าเราตอนนั้นขีดออกมานะครับว่าประมาณ 5% ของพื้นที่ในกรุงเทพเนี่ยเราน่าจะทำเป็น smart city หรือเมืองอัจฉริยะไปเลยทีเดียว
ครับอืมครับ
นะฮะ ตรงนั้นก็มีการพูดคุยกันแล้วด้วยซ้ำไป
แปลว่าตอนนั้นดรสุรินทร์ตัดสินใจแล้วว่า จังหวะมาแล้วและจะสมัครแน่นอนโดยที่จะมีคนหนุนหลังพอสมควรที่จะให้ดรสุรินทร์ขึ้นมาเป็นนายกหรือว่าเป็นผู้ว่ากทมผู้ว่ากทมที่จะเป็นในระดับสากลเลยไม่ใช่ผู้ว่ากทม
อืม ครับ ไม่
ประเภทแค่เวลาน้ำท่วมก็ไปถ่ายรูปไปดูหรือว่าไปเก็บขยะอุโมงค์อุเมิงต่างๆไม่ใช่ใช่ไหมครับ
<laughs> คือทางดร.สุรินทร์มองว่ากรุงเทพเนี่ย ยูนิคนะฮะมีพื้นที่เองมีงบประมาณเองมีเจ้าหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
อันที่หนึ่งอันที่สองนั้นกรุงเทพเนี่ยเป็นหัวใจของประเทศไทย
ครับ
ถ้าจะทำอะไรกับคนกรุงเทพเนี่ย
อืม
ทำกันได้ง่ายเพราะว่ามีการศึกษามีฐานะดี
ครับ
ฉะนั้นการสื่อสารที่จะเข้ามาขอความร่วมมือกับทางคนกรุงเทพนี้ก็จะไม่ยาก
อืม ใช่
อันที่สามเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งเป้ากันนะว่าภายใน4 ปีเนี่ยเราจะเปลี่ยนกรุงเทพ
ครับ
ให้เป็นเหมือนมีคุณภาพเหมือนหนึ่งในเมืองที่ดีที่สุดของโลกเนี่ย
อืม ครับ
นะฮะโดยขีดเส้นนะไว้ว่า
อืม อืม
จะทำภายใน4 ปีแล้วมีเป้าอย่างนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ดร.สุรินทร์ก็มองว่าไม่ยาก น่าจะทำได้
อืม ใช่
โดยที่บุคลากรในกรุงเทพมีคุณภาพ
ครับอืม
ฉะนั้นก็เลยมั่นใจว่าจะลง
อืม
สมัคร
ครับ
เป็นผู้ว่ากทม
ครับ
นะ
ผมก็ได้ยินข่าวนี้มาและความจริงก่อนที่ท่านจะเสียไม่กี่วันเนี่ย ก็มีการติดต่อมาที่ผมว่าดรสุรินทร์จะมาออก
อ๋อ
Facebook Live กับผมเพื่อคุยเรื่องนี้เลย
อ๋อ
ใช่
เออ
เสียดายมากเสียดายมากว่า
ใช่ ก็
ท่านก็
อืม
จากลาไปซะก่อนภารกิจนี้ก็คงเป็นภารกิจที่ผมคิดว่าที่ให้คนไทยโดยเฉพาะคนกทมได้คิดว่า วิสัยทัศน์ของดรสุรินทร์ที่จะแปลให้กทมเป็นเมือง smart city ระดับโลกได้เนี่ยควรจะต้องเป็นมรดกตกทอดทางความคิดให้กับคนกรุงเทพจากนี้ไปด้วยใช่ไหมครับคุณวิกรม
คือกรุงเทพเนี่ยนะครับวันนี้เรามีเงื่อนไขที่ดีมาก ตั้งหลายเงื่อนไขเช่นอันที่หนึ่งเนี่ยมีขนาดถึง
ครับ
1,600 ตารางกิโลเมตร
อืม
นะครับอันที่สองนี่ไม่มีไต้ฝุ่น
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับ
อันที่สามแผ่นดินไหวนี่ก็น้อยมากเหลือเกิน
ครับ
แล้วอันที่สี่คือถือว่าเป็นศูนย์กลางของ การคมนาคม
อืม
ความสามารถในการรับนะฮะคนทางด้านการเดินทางเนี่ยสามารถที่จะขยายได้ถึง100
ครับ
ล้านคนต่อปีโดยเอาสนามบินสุวรรณภูมิกับสนามบินดอนเมืองเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มาปรับใช้
อืม
ฉะนั้นในเงื่อนไขตรงนี้มันก็เป็นเงื่อนไขที่เกิดขึ้น
ครับ
มีดีอยู่แล้วเพียงแต่เรื่องของ
อืม
การบริหารจัดการว่าจะบริหารจัดการอย่างไร
ครับ
ให้มันเกิดเป็นประสิทธิภาพแล้ววิธีทำนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องมาทำด้วยตัวเองเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์เรากรุงเทพเนี่ยบริหารกี่ปีกี่ปีก็อยู่แค่นี้
อืม ครับ
ฉะนั้นเราควรจะไปหาเมืองไปหาผู้ที่มีประสบการณ์นั้นมาร่วมกันคิดร่วมกันพัฒนา
ใช่ครับอืม
นะฮะ ฉะนั้นตรงนั้นก็จะเกิดเป็นไอเดียเพราะว่าวันนี้เราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะครับเรื่องของ
อืม
วิสัยทัศน์เรื่องของการออกแบบ
ครับ อืม
เรื่องของการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นนั้น
ครับ
วันนี้ต่างชาติเขาทำได้ดีมาก
อืม
ทำไมเมือง ระดับโลกท็อป 10 ที่ดีที่สุดของโลกทำไมส่วนใหญ่จะอยู่ในยุโรป
ครับอืมอืม
นะฮะ กับอยู่ในอเมริกา
อืม
ก็เพราะว่าพวกเนี้ยเขามีประสบการณ์
อืมครับ
ใช่ไหมฮะไอเราทำไม ทำกี่ปีกี่ปีก็ไม่ได้
อืม
ที่จะไปได้ดีถึงขนาดนั้นเพราะว่าเราทำไม่ได้ดีเท่าเขา
จะ
ฉะนั้นการที่ชาวบ้านเขาทำได้ดีกว่าเรานั้นทำไมเราไม่เชิญชาวบ้านมาร่วมกันทำฮะอันนี้
อืม ครับแล้วก็ใครๆก็อยากมากรุงเทพด้วยและความที่ดรสุรินทร์มี connection มีรู้จักคนทั่วโลกเนี่ยก็จะสามารถดึงเอาคนเก่งที่สุดของโลกเนี่ยมาช่วยพัฒนากทมทีเดียวครับอืม
ถูกต้อง อ่าฮะอ่าฮะ ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องนั่นก็คือเป็นหลักการง่ายๆยกตัวอย่าง
ครับ
วันนี้ถ้าสมมุติเราบอกว่ามาย้อนกลับไปดูในเมืองไทยเราเนี่ย
ครับ
ทำไมเรามีรถเต็มบ้านเต็มเมืองมอเตอร์ไซค์เยอะแยะไปหมด
อืม ครับ
ถามว่าอันนั้นเป็นการร่วมมือกับต่างชาติใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไปคิดทำเอง <laughs> แล้วว่ารถวันนี้ <laughs> ก็คงไม่เกิดใช่ไหมฮะ
ไม่เกิดใช่ใช่
วันนี้เรามีรถมอเตอร์ไซค์ราคาไม่แพงคุณภาพดีรถปิกอัพวิ่งกันทั่วประเทศไทย
อืม ครับ
เห็นไหมเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องเรียกว่าความรู้ประสบการณ์
อืม
นะของคนที่เขามีเราก็มาร่วมกันผลิต
ใช่ครับ อืม ถูกต้อง
เช่นเดียวกันในทฤษฎีในแง่เดียวกันเนี่ย
ครับ
การพัฒนาเมืองก็เช่นกัน
อืม
อันนี้เป็นความคิดที่เราคุยกันแล้วก็
ครับ อืม
ที่ผ่านมาดร.สุรินทร์ก็เห็นด้วยแล้วก็ไปดูอย่างก็ยกตัวอย่างไปสต็อกโฮล์ม
อืม อ่าครับอืม
นะฮะสวีเดนเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้งบประมาณทางด้านการทำการค้นคว้าและวิจัยเนี่ยสูงอันดับ2ของโลกเลยนะ
ครับ
ต่อจากเกาหลี
อืม
เห็นไหมทางดร.สุรินทร์ก็ไปคุยแล้วก็ตั้งใจที่จะร่วมมือกับทางสต็อกโฮล์ม
ครับ ครับอืม
มาเป็น Sister City นะฮะทำ Smart City กัน
อืม
อันนี้ก็ทำไปแล้วนะฮะอันนี้ก็ร่วมมือไปแล้ว
อืม
อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ที่ดร.สุรินทร์ก็มองว่าตัวเองเนี่ยทำได้เท่าไหร่
ครับ
เราก็ลองก็เข้าใจว่าทำได้เท่านั้นไอ้ส่วนที่จะเพิ่มขึ้น
อืม
เลยจากนั้นไปนั้นก็ไปหาคนที่เขามีความสามารถ
ใช่
เก่งกว่านั้นมาช่วยต่อยอด
ครับ อืม
ให้เราแล้วเราก็ทำร่วมกันอย่างนี้แหละครับมันก็จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นรูปธรรม
อืมนี่แหละคือสิ่งที่คุณวิกรมและก็เพื่อนฝูงและคนไทยทั้งหลายจะต้องรับช่วงต่อจากวิสัยทัศน์ของดร.สุรินทร์พิศสุวรรณ
นะฮะ
ถ้าหากดวงวิญญาณของท่านรับทราบสิ่งที่เราคุยกันอยู่ดร.สุรินทร์ก็คงจะดีใจมากว่าอย่างน้อยที่สุดคนไทยก็จะรับช่วงที่จะสร้างความฝันนี้ให้เป็นความจริง
ใช่ใช่ นะฮะ ใช่ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้อง
ครับ
ฉะนั้นผมว่าเราวันนี้เราไม่ give up
ครับ
นะฮะ วันนี้เราต้องมองไปข้างหน้า แล้ววันนี้เราต้องมองว่าไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้แต่ขอให้
อืม
สิ่งที่เราจะทำนั้นต้องมีเหตุผล
ครับ
ต้องเป็นประโยชน์
ใช่
แล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นนั้นถูกเบียดเบียนหรือเสียหายนะครับต้อง
ถูกต้อง
ยึดความเป็นประโยชน์ส่วนกลางส่วนรวมเป็นหลักอย่าเห็นแก่ตัว
ครับ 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 ครับ
นะครับอันนั้นผมว่าก็จะโอเคนะครับ
โครงการสร้างกทมให้เป็นเมืองระดับโลกนี่คุณ วิกรมและพวกพรรคพวกก็ยังผลักดันต่อไปใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ผมคิดว่าผมเองนะคุณสุทธิชัย
ครับ
ผมยินดีที่จะนำความคิดความรู้วิสัยทัศน์
อืม
มาช่วยกัน
ครับ
นะฮะหากใครได้นะฮะมาเป็นผู้ว่ากทม
ครับ
ผมเองก็ยินดีนะครับยินดีเพราะว่ามีผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยที่อายุมากแล้วก็
ครับ
บอกว่าอยากให้มาช่วย
ครับ
นะฮะซึ่งผมก็ยินดีจะช่วยนะ
ครับ
ยินดีจะช่วยเอาไอ้สิ่งที่เรา เข้าใจนะครับแล้วก็มีประสบการณ์เนี่ย
อืม
มาช่วยกันปรับปรุงเพราะว่า
อืม
อันนี้เป็นเมืองของเราอ่ะใช่ไหมครับเราเป็นเมืองของคนไทยถ้าคนไทยไม่ทำแล้วจะหาใครมาทำ
ใช่ ครับ ถูกต้องแล้วถ้าไปพูดต่างประเทศเนี่ยบอกว่ากรุงเทพแบงคอกใครต่อใครก็อยากจะมาแบงคอกทั้งนั้นคนต่างชาตินะเขามีความรู้สึกแบงคอกมีเสน่ห์อะไรที่ที่อื่นไม่มีมากมายหลายอย่างคนไทยเราเองต่างหากล่ะที่ยังไม่สามารถจะระดมความคิดสรรพกำลังที่จะสร้างกทม
ฮะ ใช่แต่
ให้เป็น international capital ให้ได้
ฮะ
ก็
ที่จริงมันง่ายๆนะคุณสุทธิชัยมีแค่ 2ประเด็นเท่านั้นเองอะ
ฝากไว้ ครับ ครับ
ประเด็นหนึ่งเขาเรียกว่ามาตรฐานของการกินอยู่ของคนในเมืองเนี่ย
อืม ครับ
วันนี้เราไปดูว่าเอ๊ะเรามันมีช่องว่าง
อืม
ของไอ้มาตรฐานตรงนี้เนี่ยมันคืออะไร
ครับ
แล้วคนที่จะบอกเราได้ดีที่สุดก็คือคนที่เขาพัฒนาดีไปแล้วไง
ครับ
คือคนที่ยังไม่พัฒนาได้ดีเป็นเมืองดีๆของโลกเนี่ยเขามองไม่ออก
อืม ครับ
แต่เอาคนที่เขาพัฒนาเมือง ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยนะ
ครับ
เอามาช่วยเราดูพวกนี้เขาจะดูออกไอ้นี่ก็คือช่องว่างข้อที่หนึ่ง
อืม ใช่ ครับ
อันที่สองครับผมว่าเรามีทรัพย์สิน
อืม
ที่คนอื่นไม่มีเลยคือวัฒนธรรม
ครับ
เรามีทรัพย์สินที่คนอื่นไม่มีเลยเนี่ยก็คือภูมิศาสตร์
อืม
เห็นไหมครับว่าทำไมเนี่ย
ถูกต้อง
หลายคนตั้งแต่เป็นร้อยปีมาแล้วเนี่ยจะต้องบินผ่านประเทศไทย
ครับ
ก็เพราะเรามีภูมิศาสตร์ที่ดีฉะนั้นภูมิศาสตร์ที่ดีเนี่ยเพียงแต่เรื่องของการบริหาร
อืม ใช่
นะฮะให้มันมีประสิทธิภาพมันก็จะเกิดเป็นผลผลิตที่ดีนั่นเองครับ
ถูกต้องครับฉะนั้นต้อง
นะฮะ
ขอบคุณคุณวิกรมที่ได้สนับสนุนแนวความคิดนี้แล้วก็ผมก็เชื่อว่าดวงวิญญาณของคุณสุรินทร์พิศสุวรรณถ้าหากฟังเราสนทนากันได้ก็คงที่จะรับรู้ว่าเพื่อน
ครับ
ที่ยังอยู่ต่อก็จะสานความคิดนี้ต่อไปไม่หยุดยั้งครับ
ครับ ครับ
ครับ
แน่นอนครับ
ครับครับ
มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นหน้าที่ และเป็นสิ่งที่เราคนไทยทุกคนนั้น
ครับ
ควรจะต้องทำและก็ควรจะต้องสร้างเพื่อประเทศของเรา
ถูกต้อง
นะครับ
ครับผมครับผมขอบคุณคุณวิกรมกรมดิษฐ์มากครับที่มาร่วมไว้อาลัยดร.สุรินทร์พิศสุวรรณเพื่อนของเราและเพื่อนของคนไทยทั้งประเทศที่ตกใจช็อกและก็ให้
ครับ
ความอาลัยผ่านโซเชียลมีเดียกันล้นหลามจริงๆคุณวิกรมสังเกตไหมครับล้นหลามจริงๆล้วนแล้วแต่เป็นคำชื่นชมคำเสียความเสียดายความตกใจและต้องการเห็นคนดีคนเก่งอย่างนี้สามารถจะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
ส่งผ่านมาถึงรุ่นต่อๆไปครับคุณวิกรมครับ ครับ
ใช่ถูกต้องครับคุณสุทธิชัยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ที่มาร่วมรายการของเราขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณวิกรมครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมชวนมาพูดคุยถึงคุณสุรินทร์พิศสุวรรณเพราะว่าคุณสุรินทร์มีเพื่อนในเกือบทุกวงการและ สิ่งที่ท่านทั้งหลาย จำได้ เล่าได้ และสามารถทบทวนให้เห็นถึงชีวิตของคนคนหนึ่งที่ชื่อสุรินทร์พิศสุวรรณนั้นมีค่าเหลือล้น และเป็นบทเรียนสำหรับพวกเราทุกคนครับว่าคนดีคนเก่ง จะต้องปกปักรักษาสนับสนุนเขาอย่างไรขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ